โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ทำกาแฟเปิดร้านกาแฟกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มากับแขกรับเชิญเอ้ยแขกรับเชิญก็คือ ปุดกันนะครับ ซึ่งก๊อปชื่อผมด้วย แล้วก็ก๊อป ชุดผมด้วย เอ้ยอะไร ซึ่งพวกผมได้เล่นกันแป๊บหนึ่งนะครับดูเลเวล5มาเรามาเล่นต่อกันเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ ผมลองเล่นนะนั่นแหละ ก็เอ้ยอีกอย่างหนึ่งสำหรับคลิปนี้เอ้ย ก็เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ มาเอ้ยร้านผมหายอ๋ออยู่นี่ เดินไม่เห็นร้านตัวเอง ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล5แล้วผมก็ได้ เมนูใหม่มาก็คือเมนูลาเต้ นี่ไงลาเต้ นี่ดู ร้านผมขายดี โอ้โห มีเงิน 240 ซึ่งตอนนี้ผมซื้อเครื่องไอ้อะไรนะ ทำกาแฟมา ประมาณเครื่อง1 2 3 4 5 6 6เครื่องนะครับ เครื่องที่มันเป็นสีน้ำตาลก็คือเป็นเครื่องที่แรงที่สุดนะครับ ส่วนเครื่องที่มันแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือรองลงมานะครับ แล้วก็คือเครื่องเริ่มต้นเครื่องกากๆนะครับ นั่นแหละครับ ซื้อเรียงครับ ซื้อเรียง โอ้โหได้6แล้ว ได้เพชรอีก5ผมว่า ซึ่งแบบนี้มันจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เช่นเราต้องเก็บเลเวลให้ถึง เอ้ยไม่ใช่ เราต้องเก็บเพชรให้ถึง100นะครับ แล้วเราก็จะสามารถไปสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ข้างนอกนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอฟาร์มเงินก่อน นี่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 เก็บเก็บเก็บ ไหนดูซิดูบุรกันซิ โอ้โห ไปซื้อเครื่องใหม่บ้างก็ได้นะ พิมพ์แป๊บ เขาจนขนาดนี้เหรอวะเนี่ย ไป ซื้อ จะหนอกไหมเนี่ย เขาบอกว่า พิมพ์คำยาวๆเขาจะอ่านไม่ออกไปซื้อ เครื่องใหม่ ก็ดีนะ ก็ ดีนะ นี่มันจะเป็นคนประหยัดอะไรขนาดนี้ ประหยัดเงินมากเลยนะ ดูกัน ไปซื้อเครื่องใหม่ก็ดีนะเพื่อน บุรกัน สงสารบุรกันชิบหายเลย เอาเป็น ลาเต้อีก ลาเต้ขายดีครับลาเต้ ลาเต้ลาเต้ครับลาโต้ลาโต้ซึ่งแน่นอนครับ อยากมี Robux เหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ก็ไม่มี ผู้ติดตามไม่ติดตามเลยอะติดตามน้อยมากเลยนะครับช่วงนี้คือแบบ แล้วอีกอย่างนะครับไม่มีใครมาคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ก็แบบคอมเมนต์นิดเดียวไปอย่างนี้ โอ้ย ใช่ไหมผู้จัดการ ผู้จัดการเขาไม่รู้เรื่องครับเขาบ้า เขาบ้าครับเขาบ้าใส่แว่นน่ะ ซึ่งหลายวันนะครับผมทำ Minecraft มาก็มาเล่น Roblox บ้างนะครับ เพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Roblox เล่นแต่ Minecraft เล่นแต่ไมโลกเหลี่ยมนะครับ เฮ้ยดู นี่ โอเค ติดต่อกลาง วางให้หมดเลย นี่ โอ้โห เดี๋ยวนี้ดูบูดกันเนี่ยเขามีเงินกี่บาท ปัดโท305ไปซื้อเครื่องใหม่ก็ได้ จะประหยัดอะไรขนาดนั้น ผมแล้วตลกพุทธกันเขาก็ประหยัดเกินมีเงินตั้งเยอะ ถือว่าเก่งนะ ประหยัดด้วย แต่ตอนนี้เรามีเงินเยอะเราก็จะไปซื้อ ถาดนะครับให้มันแบบเก็บของได้เยอะขึ้น เฮ้ยเขาทำอะไรก่อนนะอ๋ออันนี้ มันจะได้เพชรด้วยนะครับเปล่าวะได้เพชรจริงด้วย นี่ อ้าวพุทธกัน นี่ นายมาตอนไหนเนี่ย โอ้มาดีมาเร็วมากนี่อันนี้จะเป็นร้านอันนี้ให้ซื้อเครื่องทำกาแฟนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถาดที่ผมจะมาซื้อนะครับ289ตอน ผมรีบซื้อไง นี่125ซื้อ เครื่องหนึ่ง เป็นไงรวยปะ ผมรวยไหมทุกคน แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งเพจก็ยังนั่นแหละครับยังไม่ถึง100นะครับก็ ซื้อไม่ได้นะครับผม ก็มันจะสุ่มนะครับ โอ้อะไร สำหรับเคล็ดลับโบนัส คือบางครั้งมันก็แปลมาแบบมั่วซั่วเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าจะมาถึงโอ้109วิ สวัสดีนาย จะเก่งจะตายเลย โอเคเก็บของคนละ โอ้โห6อัน สูงมาก ลืมตัวไปเลยว่าตัวเองซื้อของมาวัน6ชิ้น นะครับ แก้วของคาเฟ่ ชิงนิ่ง พอดีรวยนิดหน่อยครับ โอ้โหคนเขามีความสุขที่ได้กินกาแฟ กระเบื้องกระเบื้อง เนี่ยครบ6ละ โอ้โห สูง คาเฟ่ตอนนี้ผมเลเวล6ผมต้องรีบทำ น้ำให้มันเร็วที่สุดเอาลาเต้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดอะไรนะส่วนผสมเลยนะ ดูไม่ทันนะครับแต่น่าจะเป็นลาเต้นะ เพราะผมกดเอียงๆไงเย้มีคนรวยคนใหม่ โอ้เพียบเลย นี่ไป ใส่เครื่องใหม่ก่อนครับ เอาเป็นอันนี้หน่อยก็ได้ ผมมีแค่หนึ่งอัน ผมจะยังไม่เก็บนะครับผมจะรอเก็บพร้อมกันเนาะ เฮ้ยของ มาไหลตรงนี้หน่อย เก็บ เฮ้ยเอาเต็มแล้วเหรอ นี่ขนาดตั้ง6เลยนะยังเต็มง่ายขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็เก็บมาดีกว่าไม่เก็บนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อมา เอ้าเผลอเก็บไปแล้วอะ มาวางไว้ก่อนก็ได้ แก้วหนึ่งก็ยังดี เราต้องรีบไปเก็บส่วนผสมอีกนะครับเฮ้ยแป๊บเดียวมีเงินตั้ง130แล้วโห มันจะเร็วเลยขนาดนี้ถ้าได้ยินเสียงเพลงของเกมนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้เขามันปิดยังไง แต่ส่วนคลิปที่ผ่านมานะครับที่แบบไม่ได้ยินเสียงอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเสียงมันดับไปเอง นะครับ เพราะฉะนั้น โปรดรู้ใจผมด้วยครับ อันนี้มันจะเป็นลาเต้ลาเต้ครับ เฮ้ยเอาส่วนผสมมา เก็บไปถึง6เลย เอาเต็มแล้วเหรอ โหอะไรวะเนี่ย ดู เครื่องคั้นกาแฟที่โคตรเยอะ เอาเป็นลาเต้ ร่างกายต้องการลาเต้ คาเฟอีนไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ลาเต้อีน แล้วก็เอามาใส่โชว์ตรงนี้ ให้เลือกได้นี่ โอ้โหรวยเลย เย้เลเวล7แล้วโอ้โหมีเพชรประมาณ50กว่าเพชรละ ดูผู้จัดการเขา โอ้นี่คือซื้อเครื่องใหม่ก็ซื้อเครื่องแบบประหยัดงบอีกแล้วโอ้ย ผมแล้ว ตลกเขาจริงๆ ประหยัดงบมันก็โคตรประหยัดแล้ว นะฮะ โอ้โห600มันจะอันนี้ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ความจุดิโบนัส คูณ ความจุความเร็ว 9 600เลยเหรอ โอเคโอเค เก็บเงินให้ถึง669นะครับ เพื่อมาซื้อนี้เนาะ ซื้อถาดนะครับ เราจะได้แบบเก็บของได้รวดเร็วขึ้นเนาะ โอ้แหลกๆนะเนี่ย อีก50นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องได้เล่นต่อนะครับ เพราะแบบ ผมจะเล่นให้แบบร้านผมแบบเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะผมแบบไม่ได้เติมนะครับ เก็บผมจะซื้อสัตว์เลี้ยงให้ได้ก่อนนะครับวันนี้ ถ้าซื้อไม่ได้คลิปนี้ไม่จบนะครับ โอเค ทำอาหารต่อไป เอ้ยไม่ใช่ทำกาแฟ เก็บของเพลินๆนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เปิดร้านกาแฟแต่เป็นเกมเก็บของ ใช่ โคตรลำบากเดินอย่างเดียวเลยเกมเนี่ย โอเค โอ้ตรงนี้ ผมต้องการ กิจการเขาก็ขยายการทำธรรมดานะครับเนี่ย ผมไม่ได้เสื้อฟ้าๆทุกคน แยกให้ออกนะครับ ถ้าตัวเขาแบบเป็นสีผมได้เลยนะโห ดูไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ คนมาซื้อกันแบบไหลมาเทมาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ซื้อมันก็ซื้อเร็วไป ลาเต้ก็หนึ่งก็คงประมาณอีก4วัตถุดิบ 1 2 3 3 วัตถุดิบสิวะ โอเคได้4วัตถุดิบแล้วนะต่อเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องหนึ่งจะใช้4วัตถุดิบนะครับ เอาเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมผมไม่ปิดเสียงเกมไม่รู้เลย โอ้เดี๋ยวนะ setting ผมว่าผมควรจะคิดนะเนี่ย เรายังได้ยินเสียงคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ โอเค เรายังได้ยินนะครับ มาเก็บของกันนะครับทุกคน พอผมรู้สึกว่าแบบไม่ได้ยินเสียงเพลงแล้วดูเงียบมากเลยอะเปิดสักหน่อยไหม รู้สึกเงียบมากเลยนะ รู้สึกไม่ชินเลยทีเดียว นี่ เย่เสร็จแล้วโว้ย ผมว่าเปิดสักหน่อยดีกว่า เงียบดีอะเอ้ยมันเงียบอะ สัก3ก็พอ มันแบบมีเสียงหน่อย โหไม่มีเสียงคือแบบโคตรเงียบ เฮ้ย600เป็นได้แค่ความจริง โหนี่เราจะได้ซื้อถาดความจุ7แล้วเหรอเนี่ย ไป let's go โรสเกตครับ ต่อ ยาวๆครับ ยาวๆ โอลาเต้ ลาเต้น่าจะขายดีนะครับ ไม่เหมือนลาโต้ ผู้เล่นสูงสุด ทำไมมันเปลี่ยนคนเรื่อยๆเลยวะเนี่ย นี่เอาเต็มมาเหรอ โอ้ เมื่อกี้ได้เดินสวนกับพุทธกันพอดี เครื่องใหม่แน่นอนครับ ก็ต้องทำเร็วเป็นปกติครับ เอานี้สลับกันไปแล้วกัน ไม่พอแล้วเนี่ย ต่อไปก็ต้องไปลาเต้ โอ้โห ตัวตลกมาซื้อกาแฟ โอ้สวัสดีธุรกันพุทธกัน ของเอาเนี่ยครบละ วี ไป เฮ้ย ได้เงินรัวๆเลย โห มี700แล้ว เป็นลาเต้ ว้าว รวยแล้วทุกคน แล้วก็ลาเต้นะรอบนี้ โอเคกันหมดแล้ว คือเขากินกาแฟเขากินกันยังไงวะเนี่ยโคตรเร็วเลย ต่อไปเครื่องนี้ก็ เฮ้ย อันนี้มาอีกละ ใครจะรอล่ะ ไปสิครับ ประเด็นคือมันได้เพชรไง ผมก็รีบไปดิ ดีขนาดนี้ นี่ไง นี่ไง เก็บส่วนผสม นี่นะครับ ที่ผมรอคอย อุ้ย เต็มเลย เย่ อ้าว โอ้โห เต็มแล้วอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ เสียดายเลย มันจะไปเอาเพิ่ม นี่แหละสาเหตุที่ผมแบบจะซื้อถาดให้มันสูงๆ จะได้เก็บพวกนั้นได้เยอะนะครับ โอ้ หัวใจปานอะไรก็ ปานวาลีสิครับ ไม่ใช่ปานความรัก ไม่ใช่ปานเกย์ด้วย It's okay พุทธกันก็โห เครื่องใหม่นี่ก็แบบ เขาซื้อเครื่อง อย่าบอกนะว่าหมดแล้ว เฮ้ย หมดเกลี้ยง นักธุรกิจนายมาดิ ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาละ มาเลยถาดที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับ ประมาณ800 เฮ้ย เลเวล8 โอ้โห มีถาดเลยว่ะ ไม่มีเงินอะ โอเค แล้วก็เครื่องจักรเหรอ ซื้อสัก2ค่ะ 3เครื่องก็ดีนะ 125ดีกว่า โอเค เครื่องดีๆ เอาละ ใครมันโทรมา โอ้โอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโทรมาที่แรกเลย โอ้อะไรเนี่ย โอ้คนเขากำลังลงคลิปเนี่ย ใช่ไหมบุรกันนายก็ถูกเหมือนกันใช่ไหม เพราะมันเป็นกลุ่มลงคลิปนะคะแบบก็ต้องแจ้งเตือนเป็นธรรมดานะครับ เก็บโอเค นี่นะผมไม่ได้กดใช้นะนี่หว่าไอ้ถาด7อันอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปกดใช้ใหม่ก็ได้เพราะเมื่อกี้ก็ทันหันไงที่ผมมี62เพชรละ ง่ายละง่ายละ เป็นอันนี้ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บหมด นี่เก็บเสร็จแล้วนี่ นี่ เชเด ว้าวได้เงินรัวๆเลยนี่ ว้าวสุดยอด เย้รวยแล้วเว้ย กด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  เก็บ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 ของเก็บของ โอเคครบละไปใส่ใหม่เลย โอ้โหจะต้องเก็บเงินให้ครบอันนั้นให้ได้ เลือกนี้ ต้องรีบไปเก็บแล้ว อุ้ยดูคราวนี้ของเยอะ ยังไงก็ต้องเกิน6อันใช่ไหม โอเค ชึบ คราวนี้เป็นลาเต้ละกัน ลูกค้ากำลังมาถึง โอ้โห พอดีบริการ โอ้โห ชุดสตรอเบอรี่ ผมว่าผม มาเปลี่ยนกัน ซื้อมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มนะเนี่ย เสียเงินเปล่าไม่ได้เลยนะ โอเค let's go คราวนี้ก็เก็บของได้7ละ แถมความเร็ว19ด้วย ดีกว่า16อีก เยี่ยม แล้วของมาตรงนี้พอดีเลยนะ นี่7อัน คูณ5เหมือนกันครับ วิ่งเล่นกลับบ้าน โอ้โห กาแฟหมดร้านเลยเหรอ เร็วเกิน พี่ก็สุดเกิน โห เก็บได้7เหลือๆ ส่วนผสมเนี่ยเหลือๆเลย เฮ้ยมีเงินตั้ง372ละ เดี๋ยวเก็บของอันนี้ก่อน ค่อยไปซื้อช้อปปิ้งใหม่ คนมันรวยอะครับ โอ้ติด นี่ ก็ยังมีเพชร63เหมือนเดิมนะครับโอ้จะซื้อสัตว์เลี้ยงได้ไหมเนี่ยตัวนึง เอาเป็นลาเต้ นี่ โอเคเสร็จแล้ว บีมา เฮ้ยอันนี้มา ยาวนี้มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยผมรีบไปเก็บไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวนี้มันเพิ่มเลเวล เฮ้ยเราด้วย เราเก็บกันหมดแล้วบุ้ยดาวนี้มันเพิ่มเลเวล โอ้ อี เฮ้ยได้เพชรด้วยเหรอดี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 เก็บคนเดียวนี่แหละ ฮี่ นี่แน่ ไม่มีใครมาเก็บใช่ไหมได้เก็บเองก็ได้ ยี่ ได้เวลไม่พอได้เพชรด้วย โอ้โหมีเพชรโอ้โห ว้าวหล่นลงมาแบบไม่มีใครเก็บเลยนะ ชิบ90เพชรอุ้ยหล่นมารัวๆ โอ้ <laughs> บริการไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ ไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ โคตรชั่วเลยอะผมโคตรชั่วเลยทุกคนเฮ้ยแต่เรามีเพชร99แล้ว งอ ช้อปปิ้งแบบ มาซื้อเครื่อง แพงๆไปเลย โห900เลยเหรอ นี่ดีกว่าผมชอบ ธรรมชาติดี เฮ้ยเดี๋ยวนะเงินเรายังเหลือนี่นาซื้ออีกเครื่องดีกว่า15อันแน่พอดีเลยซื้อสิครับ เย้เงินหมดตูดแล้วโอ้โห จนเลยทีเดียว ไปเยอะก็ต้องจนนะครับ ไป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  เก็บของเก็บของ โอ้โหโหของอะไรมาทีมา เก็บเต็มละ เต็มเร็วมากเลยนะเนี่ย ไหนดูดิแก้ไขคาเฟ่ นี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่เป็นไง ว้าว ร่างกายต้องการคาเต้อิน ปึ๊บปึ๊บ แล้วมันเปลี่ยนสีพื้นร้านยังไงนะครับทุกคนผมไปเจอกบเลี่ยนหลามเขาเล่นมา ขอใส่ส่วนผสม โอ้อย่างเยอะ ต้องใช้5เลยเหรอ เกินไป อ๋อต้องใช้เพชร นั้นผมขอเป็น สีเหลือง โอเค89ไม่เป็นไรครับทุกคน ทดแทนกับไอ้อันที่เราไปขโมยเขามาหมดเลย ถึงจะทดแทนไม่ถึงก็เถอะเพราะเราขโมยไปซะหมดเลย คือเกลี้ยงถนนน่ะ ชั่วมาก เรานี่แหละชั่วมาก เรานี่มันช่างชั่วจริงๆขโมยมาสมดกันถนนเลยทีเดียว เวลาเราก็จะเราจะเลเวล8แล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่เราจะเลเวล9แล้ว เก็บให้ไม่เกรงใจใครฟอร์ดเลนไม่เจอแรปไม่เตอร์ ต้องการแค่คือที่ผม อ้าว อะไรเนี่ยไม่ได้จะเก็บซะหน่อยก็ได้เก็บเลย ที่ผมเปลี่ยนพื้นเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าผมชอบสีเหลืองครับ ชอบเป็นการส่วนตัวนะ ผมชอบสีเหลืองที่สุดนะครับ นี่ เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ อันนี้ด้วย เก็บเก็บเก็บ เย่เลเวล9มีเพชรประมาณ95เพชร เยี่ยม โหอีก5เพชรเองอะทุกคนเราก็จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้ละ ขอให้ได้หมีแพนด้าเถอะ มันช่วยได้เยอะเราจะได้แบบไม่ต้องมาเดินเก็บโอ้โหเหนื่อยลำบาก ผมว่าตอนนี้เราน่าจะถ่ายนาน ใช่ไหม อ่ะเก็บไปเลยเสร็จละ นี่ โอ้โห22 นาที เฮ้ย เดี๋ยว นานเกินไปเปล่า เอาเป็นว่า อ่ะเดี๋ยวใส่สักเครื่องนึงก็จบเลยนะทุกคน โคตรนาน ว่าละรู้สึกอะไรรู้สึกทำไมแปลกๆแปลกชอบคน โอเคนะครับมา สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย วู้